ตอนที่ สาม การสอบ คาโลวาเนสลี เจ้าชายแห่งคาโนวาน เสียงประกาศเรียกชื่อผู้สมัครที่แสนสะดุดหูสองพ่อลูกที่กำลังตั้งใจฟังอย่างเต็มที่ ในตาคมกริบของเฟรินจ้องมองร่างเด็กหนุ่มผมสีเงินวัยเดียวกันที่เดินผ่านหน้าเขาไปยังผู้ขานชื่อ เจ้าของร่างมีใบหน้าเยือกเย็น สงบ ไร้อารมณ์ ไม่มีแม้แต่รอยยิ้มหรือความรู้สึกใดๆ ในตาสีฟ้ากระจ่างคู่นั้น ฉายความมุ่งมั่น การย่างก้าวแฝงประกายแห่งอำนาจ แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่ได้ทรงเครื่องแต่งกายแห่งราชนิกูล แต่ทุกอิริยาบถทุกย่างก้าว กลับสะท้อนถึงสายเลือดสีเงินได้อย่างเด่นชัด เอาคนนี้แน่ไหมพ่อ เฟรินกระซิบถามขณะที่ผู้เป็นพ่อกลืนน้ำลายเฮือก จากนั้นเสียงบ่นกระปอดกระแปดก็เริ่มตามมา แม้แต่ไฮคิงยังท่าไม่มากเท่านี้ หาคนอื่นเถอะ พูดอย่างกับพ่อเคยเห็นไฮคิง คนเป็นลูกดักคอตามนิสัย แล้วเสียงประกาศเรียกชื่อคนต่อไปก็เล่นเอาเขาแทบสะดุ้ง เฟรินเดอมาโร หัวขโมยแห่งบารามอส เสียงประกาศก้องที่ดังไปทั่วลานกว้างหน้ากำแพงสูงสิบเมตร ทำเอาทุกคนสอดสายสายตามองหาบุคคลที่ถูกขานชื่อ มันน่าสนใจน้อยเมื่อไหร่ ก็ฉายาหัวขโมยแห่งโรงเรียนพระราชาน่ะ มันเข้ากันที่ไหน บ้าจริงๆ ไปใช้ชื่อจริงสมัครทำไมเนี่ย เฟรินบ่นอุบขณะที่คนเป็นพ่อได้แต่ดันหลังให้ลูกชายรีบๆออกไป ท่าทางตื่นเต้นจนแทบระงับไว้ไม่ได้ ซึ่งต่างกับเจ้าตัวที่รู้สึกหงุดหงิดจนเห็นได้ชัด แต่ก็ทำใจเดินฝ่าผู้คนที่กำลังตั้งตาคอยประการปรากฏตัวของเขา ออกไปรายงานตัวเพื่อเข้ารับการทดสอบ หนุ่มน้อยฉีกยิ้มเพื่อมารยาทไปตลอดทาง ทว่าในตาคมคู่นั้นกลับยิ้มไม่ออกเลยสักนิด เฟรินหัวขโมย ชายร่างสูงกว่าสองเมตรผู้ทำหน้าที่เป็นคนขานชื่อมองเขายิ้มยิ้ม ไอ้คำว่าหัวขโมยนั่นไม่ต้องอ่านก็ได้ เฟรินกระซิบบอกอย่างหงุดหงิด แต่ความหงุดหงิดของเขาทำได้เพียงแต่กระตุ้นเสียงหัวเราะคิกคักจากคนที่ได้ยินก็เท่านั้น สวัสดี เฟรินก้าวเข้าไปทักเจ้าชายคนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขา อย่างพยายามจะเลี่ยงสถานการณ์ที่ทำให้เขาอายขายขี้หน้า แต่มันต้องทำให้เขาฉีกยิ้มไม่ออกเมื่อในตานิ่งๆจากคาโล เจ้าชายคนสำคัญ กวาดตามามองเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า พร้อมยิ้มเหยียด ขโมยก็คือขโมย ย่อมกลายเป็นพระราชาไปไม่ได้ ขณะที่เฟรินกำลังทำตากระปิบกระปริบอย่างนึกไม่ออกว่าจะตอบประโยคอะไรถึงจะเข้าท่า รายชื่อต่อไปที่กำลังจะประกาศก็ทำให้เขาลืมเรื่องถูกดูแคลนเป็นปลิดทิ้ง โร เซวาเรส ขอทานแห่งริสทอร์ คราวนี้เฟรินถึงกับยิ้มกว้าง สะกดอารมณ์ขันของตัวเองอย่างที่สุด แล้วแกล้งผิวปากพร้อมกับบ่นพึมพำให้เจ้าชายข้างตัวได้ยินว่า ถ้าขอทานยังร่วมเรียนกับเจ้าชายได้ ขโมยก็อาจจะเป็นพระราชาได้ ในตาคาโลฉายวาบขณะหันมามองคนปากดีทันควันอย่างไม่พอใจ เฟรินปั้นหน้ายิ้มซื่อก่อนจะเบือนหน้าเบือนรอยยิ้มของตัวเองไปทางอื่นที่ไม่มีตัวตนของคาโร เฟรินเดบาราโวหัวขโมยแห่งบารามอสใช่ไหม ชื่อของเขาถูกเรียกอีกครั้งทำให้เจ้าตัวสะดุ้งจากภวังค์มันเป็นครั้งแรกในชีวิตของเฟรินที่เห็นชายชราที่มีทั้งผมสีเครา สีเงินยาวมากขนาดนี้ เขายอมรับว่าทั้งตื่นเต้นและประหลาดใจ ในตาที่เบิกกว้างของเขานั้นทำให้บุรุษเบื้องหน้านึกขบขันจนเผลอยิ้มออกมา ครับ เฟรินตอบรับตะกุกตะกักก่อนจะถอนหายใจลึกๆเรียกความเชื่อมั่นมันขึ้นมา นึกในใจว่าชายเบื้องหน้าในชุดนักปราชญ์สีเทานี้คงจะเป็นจอมปราชญ์เลโมที เพราะดวงหน้านั้นเต็มไปด้วยรอยเหี่ยวย่นแต่กลับดูไม่น่าเกลียดเหมือนคนแก่ทั่วไป ในตาสีเงินเข้มฉายประกายฉลาดและอ่อนโยนอย่างแจ่มชัด ชวนให้รู้สึกอบอุ่นและเป็นมิตรแต่ก็ชวนให้รู้สึกน่าหวาดกลัวหวาดเกรงในขณะเดียวกันสวัสดีครับ เฟรินกล่าวทักทายจอมปราชญ์เบื้องหน้าก่อนจะมองไปยังบุรุษและสตรีอีกสามคนในห้อง ซึ่งคิดว่าคงจะเป็นคณะกรรมการคุมสอบหรือไม่ก็อาจารย์ในโรงเรียนแห่งนี้ ก่อนอื่นเธอไปนั่งที่เก้าอี้ตัวนั้นเราจะเริ่มการทดสอบศักยภาพของการเป็นกษัตริย์ก่อน ชายหนวดเรียวในชุดผ้าคลุมสีน้ำตาลพูดพร้อมกับชี้มือไปยังเก้าอี้ ไม้ตัวโตที่ตั้งอยู่กลางห้องเบื้องหน้ามีสิ่งของตั้งอยู่บนแท่นสีแท่น นั่นคงเป็นดาบแห่งกษัตริย์คทาแห่งนักรบแหวนแห่งปราชญ์และมงกุฎแห่งใจสินะครับพูดแล้วเขาก็ตะครุบปากตัวเองแทบไม่ทัน รู้จักด้วยเหรอเฟรินเดบาโร เลโมทีกล่าวด้วยน้ำเสียงกลั้นหัวเราะในตาคู่นั้นมองมาราวกับผู้รู้ทัน เฟรินยิ้มเจื่อนตัดสินใจจะไม่พูดอะไรอีกรีบก้าวเข้าไปยืนอยู่ข้างหน้าเก้าอี้สูดลมหายใจเข้าเต็มปอดเอื้อมมือลูบสาบเสื้อของตัวเองซึ่งซ่อนเครื่องมือแสนวิเศษไว้แล้วค่อยๆหย่อนตัวลงนั่ง ในใจก็นึกกังวลไปร้อยแปดและทันทีที่นั่งลงเฟรินก็ลุกพรวดขึ้นจากเก้าอี้แทบไม่ทันความรู้สึกมันร้อนวาบแถมสิ่งวิเศษเบื้องหน้าก็พากันฉายแสงขึ้นพร้อมๆกันจนสว่างจ้า ไอ้เครื่องมือเฮงซวยเฟรินบ่นพึมพำก่อนจะหันไปยิ้มเจือนๆให้สีหน้าที่บ่งบอกถึงความสนใจของเลโมที ไม่คิดแม้แต่จะหันมามองปฏิกิริยาของคนอื่นกัดฟันกรอดแล้วคิดไม่ออกว่าจะทำยังไงก้อยตำราบ้านั้นบอกว่าถ้าอยากได้สิ่งวิเศษอันไหน ฉายแสงก็ให้ขยับตัวไปใกล้อันนั้นแล้วไอ้ของทั้งสี่อย่างดันตั้งอยู่ข้างหน้าเหมือนกันหมดจะให้ขยับตัวยังไงล่ะเนี่ย จอมขโมยแห่งบารามอสรำพึงกับตัวเองขอลองอีกทีนะก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้เออตื่นเต้นไปหน่อย บอกซะก่อนนะว่าอย่าลูกไม้ชายหนวดเรียวผู้คุมสอบนั่นข่มขู่ ให้เขาลองอีกทีซามัส เลโมทีกล่าวพร้อมๆหัวเราะหึๆ เฟรินรวบรวมความกล้าหย่อนตัวลงนั่งอีกครั้ง สิ่งวิเศษสี่อย่างส่องแสงจ้าขึ้นพร้อมกัน คราวนี้เจ้าตัวตัดสินใจ เพ่งสติโยกตัวไปยังดาบที่เด่นอยู่ใกล้ตัวมากที่สุด พร้อมกับภาวนาในใจให้มันได้ผล เวลาผ่านไปชั่วอึดใจ แสงจากคทาวูบดับลงก่อน ตามด้วยมงกุฎ แล้วก็แหวน สุดท้ายเหลือเพียงดาบที่ส่องสว่างจ้าไปทั่วห้อง สว่างที่สุดเท่าที่เขาเคยเห็น สว่างแต่ไม่แสบตา สว่างแต่นุ่มนวล มีเสน่ห์จนแทบไม่อยากจะถอนสายตาไปไหน จอมปราชญ์ขยับยิ้มน้อยๆ ก่อนจะตบมือเรียกสติของเฟรินให้กลับคืนมา พอแล้วเฟรินลุกขึ้นได้แล้ว คำเรียกชวนให้เฟรินใจตุ้มๆต่อมๆ ไม่เหลือความมั่นใจในการผลสอบเลยสักนิด ก็มันดันสว่างแล้วค่อยๆดับ มันจะถือว่าผ่านการทดสอบหรือเปล่านี่ ไอ้เครื่องมือสับปะรังเค นึกด่ามันในใจขณะที่กำลังฉีกยิ้ม ทำใจสู้เสือเอาตัวรอดไปตามประสา คราวนี้เชิญตามมาทางนี้สิจ๊ะเฟริน หญิงร่างท้วมเล็ก ที่มีแววตาใจดีค่อยเอ่ยยิ้มยิ้ม พร้อมกับจับไหล่ของเฟรินเบาๆ และเดินนำผ่านประตูไปยังอีกห้องที่อยู่ข้างๆ สอบตก เป็นความคิดแรกของเด็กหนุ่ม ในเมื่อตามตำราว่าเขาจะต้องสอบสัมภาษณ์กับเลโมที จึงจะครบกระบวนการสอบ ถูกจับได้ว่าทุจริต เป็นความคิดที่สองที่ทำให้เหงื่อเริ่มซึม ใจเต้นไม่เป็นส่ำ ประตูห้องปิดลง แล้วหญิงวัยกลางคนในชุดกระโปรงสีน้ำเงินเข้ม คนที่พาเขามาเงยหน้าขึ้นมองและเริ่มเริ่มเอ่ยคำพูด เชิญนั่งก่อนเฟรินเดเบโร เรียกฉันว่ามิสแรมเซลก็ได้ เราจะเริ่มสอบสัมภาษณ์กันที่นี่ สอบสัมภาษณ์ ไม่ใช่ว่าผมสอบตกแล้วเหรอครับ หลุดคำพูดที่ไม่ควรพูดอีกจนได้ แล้วเจ้าตัวก็ยิ้มเย่ยๆ เมื่ออาจารย์ผู้สอบสัมภาษณ์ของเขาเริ่มหัวเราะเบาๆ ทำไมคิดว่าตัวเองสอบตกล่ะเฟริน ขุดหลุมฝังตัวเองเป็นความคิดแรกในคำตอบของคำถามนี้ แต่เจ้าตัวกลับเอาแต่หัวเราะแหะๆ เอาละจ้ะ มีสิ่งของสี่สิ่งคือ ดาบ แหวน มงกุฎ และคทา ดวงหน้าเฟรินเริ่มปรากฏรอยยิ้ม คำถามแรก ถ้าได้เป็นกษัตริย์ สิ่งของที่ต้องการจะถือ หรือสวมเป็นอันดับแรกคืออะไร รอยยิ้มเด็กหนุ่มซีดลง เขาควรรู้อยู่แล้วว่ามันจะออกมาตามโพยสั่งกระบวนนั้นได้ยังไงเล่า สวมอะไร ถืออะไร บ้าชะมัด แหวน เฟรินตัดสินใจตอบ เวลาแต่งตัวก็ต้องสวมแหวน ก่อนแล้วค่อยใส่มงกุฎ สะพายดาบแล้วค่อยถือกระทา ดังนั้นจึงต้องเป็นแหวน มิสเรมโซยิ้มน้อยๆ ก่อนก้มลงบันทึกคำตอบของเฟรินลงสมุดโดยไม่พูดอะไร ขณะที่เฟรินถอนหายใจอย่างปลงสังเวช คำถามที่สองนะจ๊ะ สิ่งที่ต้องการได้เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นกษัตริย์ของตัวเองคืออะไร ดาบ เฟรินตอบ พอเห็นคิ้วของมิสเรมโซเลิกขึ้นเล็กน้อย เขาก็รีบสาธยาย แน่นอนต้องเป็นดาบ ความแข็งของดาบแสดงถึงความเข้มแข็งอดทน ข้อนี้เป็นคุณสมบัติที่ขาดไม่ได้ของพระราชา ความคมของดาบแสดงถึงความคมเฉียบขาดของสติปัญญาอันชาญฉลาด ผู้ถือดาบแสดงถึงอำนาจ ผู้ถือดาบแสดงถึงพลัง ผู้ถือดาบแสดงถึงความกล้าหาญ รอยยิ้มของมิสแรมโซกว้างขึ้นอีกนิด ขณะที่รอยยิ้มของเฟรินเริ่มซีดลงจนเห็นได้ชัด ในใจรู้สึกว่าราวกับตัวเองกำลังโฆษณาขายดาบก็ไม่ปาน งี่เง่าจนนึกอยากจะเอาหัวโขกข้างฝา แต่แน่นอนว่าต้องไม่ใช่หัวเขา ถ้าจะเป็นต้องเป็นหัวใครสักคน หัวคนแรกที่เขาจะเลือกก็คือหัวของนายมาดัสเดอบาโร ผู้เป็นต้นเหตุแห่งความคิดทั้งหมดนี้ คำถามที่สาม สิ่งที่ต้องการมอบให้แก่ประชาชนในแคว้นของตนคืออะไร ทันทีที่ฟังคำถาม เฟรินถึงกับยิ้มกลิ่ม นึกขันอะไรขึ้นมาในใจ ก่อนจะรีบตอบคำถาม มงกุฎ เป็นคำตอบที่มิสแรมโซเลิกคิ้วสูงด้วยความสนใจ เฟรินหัวเราะเบาๆ ใครๆก็อยากจะเป็นพระราชานี่ครับ มิสแรมโซ ตั้งแต่เจ้าชายยันขอทานยังอยากแห่กันมาสมัครเข้าเรียนที่นี่ ยกมงกุฎให้เขาเลยคงเข้าท่าที่สุด มิสแรมโซหัวเราะกับคำตอบก่อนจะยิ้มน้อยๆ เอาละจ้ะ คำถามสุดท้าย ถ้าถึงเวลาที่เธอต้องสละทิ้งทุกอย่าง ของสี่อย่างที่ว่ามานี้ ให้ลำดับของที่จะทิ้งอย่างแรก จนถึงอย่างสุดท้าย ถ้าจะให้ทิ้ง อย่างแรกของที่หนักที่สุดก็คงต้องทิ้งก่อน ดังนั้นก็เริ่มจากมงกุฎ ต่อมาคงเป็นแหวน อย่างน้อยดาบยังเอาไว้ป้องกันตัว สุดท้ายค่อยทิ้งคทา ทำไมถึงเลือกทิ้งคทาเป็นสุดท้ายล่ะ คทาก็เหมือนไม้ที่เอาไว้ค้ำยันตัว คนแก่ก็ถึงต้องถือไม้เท้า คนเจ็บก็ต้องใช้ไม้เท้า คนเดินไม่ไหวก็ต้องใช้ไม้เท้า แล้วจะเอาไม้เท้าไปทิ้งก่อนได้ยังไงล่ะครับ มิสแรมโซยิ้มกว้างอย่างขบขันระคนพอใจในคำตอบของเฟริน ก่อนจะลุกขึ้นยืนแล้วเดินไปหยิบแฟ้มเอกสารที่ตั้งกองอยู่บนโต๊ะมายื่นส่งให้ เอาละจ้ะ เอาเป็นว่าเธอสอบผ่านโรงเรียนพระราชา สอบผ่าน เฟรินร้องถามอย่างไม่อยากจะเชื่อในสิ่งที่ตนได้ยิน พร้อมกับกลืนน้ำลายเอื้อก ก็ทำไมมันง่ายขนาดนี้ ทั้งที่เขาตอบคำถามได้มั่วซั่วไปหมด ใช่ สอบผ่าน น้ำเสียงของมิสแรมโซแสดงถึงความยินดีด้วยอย่างเห็นได้ชัด เธอเซ็นชื่อ เข้าเป็นนักเรียนที่นี่ แล้วออกจากห้องนี้ไปพบพ่อของเธอได้ ตอนนี้พ่อของเธอคงจะอยู่ในห้องถัดไป และติดต่อชำระค่าเล่าเรียนต่างๆเรียบร้อยแล้ว มิสแรมโซยื่นปากกา พร้อมชี้ตำแหน่งที่ต้องเซ็นชื่อ จากนั้นเธอก็ส่งแฟ้มสีม่วงที่มีสัญลักษณ์ตัว อี กับตัว เค สีทองบนปกแฟ้มอย่างชัดเจนให้ พร้อมกับหยิบเอกสารชุดหนึ่งจากแฟ้มมาชี้แจงให้ฟัง นี่เป็นรายละเอียดของเธอที่จะต้องซื้อเพื่อเตรียมความพร้อมจะเข้าเรียน ขอให้จัดหาสิ่งต่างๆที่จำเป็นให้พร้อม และมาเข้าเรียนภายในอาทิตย์หน้า